อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้จากร้านเสกบินเหมือนเดิมนะครับผม อ่าวันนี้มารีวิวเป็นเจ้าโดรน อ่าตัวนี้นะครับใหม่ล่าสุดนะครับ XK X สองร้อยห้า X สองร้อยห้าสิบ นะครับสี่ Channel นะครับ ตัวนี้ไจโรหกแกนนะครับ เป็น quadcopter ในแนวอ่า Racing Drone นะครับ มาพร้อมกล้อง HD Camera นะครับ ถ่ายอ่าวิดีโอแล้วก็ ภาพนิ่งได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น real time นะครับ ส่วนตัวที่โชว์หน้ากล่อง ตัวนี้จะเป็นรุ่น limited นะครับ คือเป็นจอมอนิเตอร์ ห้าจุดแปด กิกนะครับ แต่ที่ผมรีวิวตัวนี้อ่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แต่จะเป็นกล้อง real time ใช้ Wi-Fi นะครับ ก็คือจะดูภาพสดๆผ่านมือถืออ่าตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถที่จะบังคับ control ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อของ XK นะครับ Innovation นะครับผม อ่า เป็นค่ายใหม่ล่าสุดนะครับ แยกตัวออกมาจาก บริษัท WL Toy นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวโดรนกันนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวโดรนกับ รีโมทคอนโทรลนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกนะครับ ออกแบบมารีโมทก็มีความมาตรฐานนะครับ พร้อมจอ แอล อี ดี เป็นดิจิตอลนะครับ แสดงค่าการทำงานรีโมททั้งหมด แบตเตอรี่ ระบบ control สัญญาณต่างๆนะครับ ระดับเปอร์เซ็นต์ การบินนะครับ อ่า ส่วนของตัวลำขนาดก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับ เป็นขนาดพอเหมาะนะครับสำหรับรูปทรงปราดเปรียวนะครับ ตัวนี้จะบินเร็วมาก อ่าสำหรับผู้ที่ชอบ การบินแบบ ผาดโผนนะครับ ตัวนี้จะสามารถบินได้ดีนะครับ มาพร้อมกล้อง สอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi Real Time นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมีแอปพลิเคชันให้โหลดนะครับ เราต้อง ส่อง คิว อาร์ code เอานะครับ ในใบคู่มือ นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เสียบแบตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ XK แท้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้บินได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เสียบแบตเข้าไปนะฮะ อ่า ไฟกระพริบนะครับ เปิด Wi-Fi โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ Wi-Fi อ่ะ จับคู่ Wi-Fi แล้ว จากนั้นมาที่แอปนะครับ แอป WL Toy ยู เอฟ โอ เปิดแอปพลิเคชันนะครับ เชื่อมต่อแล้วเปิดแอปพลิเคชันกดที่ Play นะครับ เห็นไหมภาพมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวไจโร ควบคุมได้นะครับ นี่ครับเป็นตัวแอปพลิเคชัน ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือ นะฮะ แต่ว่าผมไม่ใช้ดีกว่า ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ผมจะใช้รีโมท นะครับ อ่าโอเคนะครับ พร้อมที่จะทำการบินนะครับผม มืดตึ๊บ มองไม่เห็นนะครับ มันย้อนแสงนะครับผม แต่ภาพก็ลื่นไหลดีนะครับ ชัดเลยทีเดียว โอเคครับผม